สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนวิธีการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ แต่ว่าจะเป็นในกรณีที่เราเนี่ยไม่ทราบฐานแล้วก็ความสูงเนาะซึ่งสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ ที่เราเรียนกันมาเนาะที่เรารู้จักก็คือจะเป็นเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะ คูณฐาน คูณสูงเพื่อนๆคุ้นสูตรนี้กันไหมเชื่อว่าหลายคนนะคะ คงจะคุ้นเคยดีนะคะ กับสูตรนี้อย่างเช่นสมมติรูปสามเหลี่ยมเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
Danke.
อย่างนี้นะคะ ถ้าถามว่า ฐานคือตรงไหนฐานก็คือส่วนฐานตรงนี้ค่ะ คือความยาวตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ส่วนสูงนะคะ ส่วนสูงก็คือเส้นที่มันตั้งฉากตรงนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสูงนะคะ ตรงนี้เนาะคือสูง อันนี้ก็คือจะเป็นสูตรการหาพื้นที่ สามเหลี่ยมทั่วไปนะคะ ที่เราเคยเรียนกันเนาะเขาก็จะให้ค่าสูงมาเขาก็จะให้ค่าฐานมา แล้วเราก็เอามาเข้าสูตร เราก็จะได้พื้นที่นะคะ แต่วันนี้ถ้าสมมุติว่ากรณีที่เขาเนี่ย ไม่ได้ให้ความยาวสูงมานะคะ ไม่ได้ให้ความยาวสูงมา เราจะใช้สูตรไหนนะคะ สมมุติเขาให้มาเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ แบบนี้ แต่เขาไม่ได้ให้สูงมาแต่เขาให้ความยาวรอบด้านมาค่ะ อันนี้3 4 5สมมุติเขาให้ความยาวแบบนี้มานะคะ แล้วเขาให้หาพื้นที่เราจะทำอย่างไรนะคะ ถ้าเราเจอกรณีนี้เนี่ยเราจะใช้สูตรนะคะ เป็นเฮอรอนนะคะ เป็นสูตรของเฮอรอน บางคนอาจจะเคยเรียนนะคะ แต่บางคนอาจจะไม่คุ้นเนาะ คือสูตรของเฮอรอนนะคะ อย่างนี้เนาะ สูตรจะมีอยู่ว่า พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ square root นะคะ s s ลบ a s ลบ b วงเล็บแล้วก็ s ลบ c วงเล็บปิดแบบนี้นะคะ ซึ่ง s คือเศษ1ส่วน2เท่ากับ a บวก b แล้วก็บวก c นะอันนี้คือสูตรของเขานะคะ ถามว่า a b c คืออะไร a b c ก็คือความยาวของด้านสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ สมมุติเราให้ 3 คือ a 4 คือ b 5 คือ c อย่างนี้นะคะ เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมมันจะมี 3 ด้านเนาะ อันนี้ก็คือจะแทน a b c ส่วน s ก็คือ แทนค่าด้วยการนำทั้ง 3 ด้านเนี่ยมาบวกรวมกันแล้วก็หารด้วย 2 นะคะ อย่างข้อนี้นะ ข้อนี้เราก็หา s ก่อนนะคะ หา s ก่อนเพื่อที่จะไปแทนสูตรด้านบนเนาะS ก็คือเอา 3 ใช่ไหมคะ เขียนตรงนี้อ่ะ s ก็คือเอา 3 มาบวกกับ 4 มาบวกกับ 5 ถูกไหมทั้งหมดหารด้วย 2 นะคะอ่ะ อันนี้บวกกันก็เป็น 7 12 12 หาร 2 เนาะก็จะเท่ากับ 12 หารด้วย 2 ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 12 หาร 2 ก็เท่ากับ 6 เนาะ เท่ากับ 6 อ่ะคราวนี้เรารู้ค่า s แล้วนะคะ s เท่ากับ 6 นะคะ s เท่ากับ 6อ่ะพอเรารู้ค่า s เท่ากับ 6 แล้วนะคะ เราก็มาแทนสูตรด้านบนได้เลยเนาะ6ก็จะเป็น 6 นะคะ อันนี้ก็เป็น 6 ลบ a เท่ากับ 3 ถูกไหม 6 ลบ b เท่ากับเท่าไหร่คะ b เท่ากับ 4 6 ลบ c เท่ากับ 5 เนาะอ่ะอย่าลืมใส่ square root ให้เขาด้วยนะคะ จากนั้นเราก็มาหาคำตอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเท่ากับ รูปสามเหลี่ยมนะคะ มาหาคำตอบเนาะ6ลบ3เหลือเท่าไหร่คะ6ลบ3ก็เหลือ3ถูกไหมคะ ตรงนี้ก็เป็น6 6ลบ4เหลือ2 6ลบ1เหลือ1เนาะอ่ะ ตรงนี้ก็เป็น6ใช่ไหมเราก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาคูณกันนะคะ มาคูณกันก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ6 6 36ใช่ไหมคะ ก็เป็น square root 36อ่ะคราวนี้มันยังติด root อยู่ใช่ไหมคะ เราก็ถอดอะไรที่เป็นตัวเลขเหมือนกันแล้วคูณกันได้36คะ6ถูกไหม6คูณ6ได้36เนาะคำตอบข้อนี้ก็คือ6นั่นเองค่ะเนาะสูตรอันนี้เขียนมันจะดูยาวๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยไม่ยากเลยเนาะตัวเลขที่มาแทนในสูตรก็จะเป็นเลขซ้ำๆนะคะ ทบทวนนะคะ s มาจากทั้ง3ด้านมาบวกรวมกันแล้วหาร2นะคะ จากนั้นก็เอามาแทนค่าในสูตรนะคะจำสูตรนี้ให้ได้นะคะ สูตรนี้ก็คือเป็นสูตรหาพื้นที่สามเหลี่ยมกรณีที่ไม่ทราบฐานแล้วก็ความสูงนะคะโอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย